ผู้หญิงสู้แดดชวนคุยเรื่องบ้านนะคะ วันนี้จะมาชิมอะไร นี่ ชิมอะไรเอ่ย ชิมอะไรเอ่ย ขนมจีนน้ำเงี้ยวค่ะ นี่อันนี้ดอกน้ำเงี้ยวนะคะ ถามว่าทำเองไหมไม่ทำนะคะ ร้านข้างบ้านทำค่ะ มีไปซื้อมาเมื่อสักครู่เลยนะคะ อันนี้คือดอกเงี้ยวนะคะ ดอกน้ำดอกเงี้ยวก็เลยเป็นขนมจีนน้ำยาน้ำเงี้ยวนะคะ มีอะไรบ้างนี่กระดูกหมูเป็นชิ้นเลย มีข้าวไก่ <laughs> มีก้อนด้วยนะคะ นี่ แล้วก็มีอะไรอีกนะ น่าจะเป็นเนื้อหมูบดนะคะ อืม ขนมจีนไง อันนี้เป็นผักนะคะ วันนี้ไม่มีผักพวกผักแคลนะคะ ไม่ได้สั่งมานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอีก เดี๋ยวจะไม่อยู่บ้านกัน เดี๋ยวเดินทางนะคะ ไปต่างจังหวัด อ่า ก็เลยไม่ได้สั่งมา ถ้าเกิดสั่งมาทานไม่หมดกลัวจะเสียคาตู้เย็นนะคะ เราก็เลยไม่ทาน แล้วก็มาชิมกันเลย ชิมอะไรก่อนดีนะคะ ขนมจีนก่อนเลย ขนมจีนตักเส้นไม่ขึ้น อืม นี่ชอบกินแบบนี้ ปัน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 เส้นนะ ปันปันปันคล้ายๆกินสปาเกตตี้อะค่ะ แต่มันไม่ใช่สปาเกตตี้ มันคือขนมจีนบ้านเรา อืม ปกติก็พวกน้ำยา น้ำยาป่า น้ำยากะทิก็ก็ซื้อร้านพี่เขาในซอยนี่แหละค่ะ อืม ร้านขายข้าวที่ผูกรับประทานกันเป็นประจำ อืม อืม เห็นพี่ท่านหนึ่งอ่ะเขาทานอ่ะ เขาสบเข้าไปหมดเลยนะ อืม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  ซึ่งทำไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรก็ตาม พี่ก็สวบหมดทีเดียวเลย <laughs> ซึ่งทำนี่ทำไม่ได้อย่างนั้นนะคะ อืม โอ้เส้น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 ยาวๆเส้นยาวๆเครื่องแน่นมาก อร่อยเลย มีมะเขือเทศด้วย นี่อยากกินแต่เส้นกับน้ำน้ำเงี้ยวเลยนะ ถามเผ็ดไหมไม่ค่อยเผ็ดนะคะ น่าทำรสชาติแบบกลางๆให้มันมาเติมเองเนี้ยอืม มีพริกให้มีพริกขั่วด้วยนะเอากินกับพริกขั่วหน่อยสดเพิ่มรสชาตินิดนึง อืม ใช้ได้เลยใช้ได้เลย ดูดูดู อืม อร่อยมากซีดเลยซีดเลยนะคะอืมเดี๋ยวกินอีกคำหนึ่งแล้วก็ขออนุญาตทานต่อจนหมดนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุก